ระไดหรือแข็งกระด้างหน่อยๆนะครับ ก็ถ้าฝนตกมันก็อย่าให้ถึงกับตึงมากเดี๋ยวมันจะลื่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะ ภายในรถเนี่ยเท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าสภาพนี่ ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับอายุของรถยนต์แล้วถือว่าดีมากๆเลย จะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะ มันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดู ค่าใช้จ่ายประจำที่ต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับ อะไหล่มันก็ถูก ค่าบริการมันก็ถูก พรบมันก็ถูกประมาณเจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยใช่ไหมฮะ ถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่องพันแปด สองพัน สองพันห้าขึ้นไปนี่พรบรายปีมันก็ประมาณพันกว่าบาทแล้วเนาะ แล้วค่าน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันแสดงมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ รถมันรูปร่างดีจริงๆ รูปร่างงามสะอาด ลวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย รถยนต์ทุกคันเนี่ยนะ ถ้าเราดูแลบำรุงรักษามันอย่างดี คำว่าอย่างดีในที่นี้ก็ให้มันได้ตามมาตรฐานของรถทั่วไปนะครับ เช่น วิ่งหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ดูแลน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐาน ถ้าท่านไม่รู้ท่านสอบถามช่างดูก็ได้ว่าควรจะเท่าไหร่ จดบันทึกเอาไว้นะครับ แค่นั้นนะครับ รถมันก็จะยังอยู่ในสภาพที่ดี รับใช้ท่านไปได้อีกนานเลยแหละ อื้อหือ ราคาแบบนี้นะครับ สภาพแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่า คุ้มค่ามากเลยนะ ถ้าเป็นประเภทขับรถกลางคืนบ่อยๆ ขับรถตอนค่ำๆนี่ก็อย่าลืมดูไฟนะครับ ดูไฟรถไฟเลี้ยวไฟท้ายมันตรวจสอบหน่อยนะ ไฟหน้าเหลืองก็ขัดมันซะหน่อยนะครับ ถ้าเราเป็นคนขับรถช่วงค่ำๆบ่อยๆนะ ช่องนี้มีแต่รถสภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถซีดานนะครับรถ